สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ มีตราที่รารายงานตัวค่ะวันนี้ ดีใจมากกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้นะคะ
ครับ
โหย เหนียวแน่นมากเลยวันนี้ ฝนตกไหมคะ
เหมือนตกปล่อยๆไปแล้วป่ะ
ฝน ตอนหนูมาเนี่ยอยู่กรุงเทพเนี่ยฝนตกหนักมากเลยนะที่กรุงเทพเนี่ยอยู่นี่ตกบ้างไหมคะ ไม่ตกเลยใช่ไหม โอ้ยแสดงว่า จังหวะดีเรื่องงามยามดีของเรา
เปล่าจะตกตอนนี้นะ
เฮ้ย
หยอกหยอกยังไม่ตกยังไม่ตกยังไม่ตก
อย่าไปพูดอย่างนั้นสิใจหายใจฟ้ามหมดเลยนะคะ
ยังยังยัง เออ
อ่าดีใจมากค่ะวันนี้ได้กลับมาเจออีกครั้งหนึ่งนะคะอบอุ่นมากนะคะ หลากหลายงานเพลงวันนี้เตรียมมาฝากพี่น้องที่น่ารักที่นี่ทุกท่านนะคะ จ้า เอาอีกใช่ไหมเอาอีกแน่นอนค่ะหนูเพิ่งมาเพลงแรกเองนะคะ วันนี้เตรียมมาทั้งหมด สี่หมื่นกว่าเพลงนะคะวันนี้
โอ้โหเล่นได้ยันเช้า
โอ้โห
ด้านหน้าจะไหวไหมคะด้านหน้าจะไหวไหม ไหวนะ เดี๋ยวรอดูเลยเพลงสุดท้ายเนี่ยจะยังอยู่ครบกันหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูเลยนะคะสวัสดีด้านหลังด้วยทำไมอยู่ไกลกันจังเลยอ่ะด้านหลังอ่ะ ตรงกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ยมี มีเก้าอี้นะคะมีโต๊ะให้นั่งนะคะเพราะฉะนั้นสามารถขยับเข้ามาได้นะด้านหลังมันไกลกันจังเลยนะคะสวัสดีตรงกลางด้วยแหมมีที่นั่งจับจองที่นั่งกันสบายสุดๆแล้วนะคะ วันนี้มีคนโสดอยู่เยอะไหมคะคนโสดจ๋า เยอะมากเยอะมาก หน้าตาดีกันทั้งนั้นเลยโสดได้ยังไงอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พาคนโสดที่น่ารักที่นี่ ไปลงณหน้าทองกันสักหน่อยกันแล้วกันนะคะ ร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ คนโสดวันนี้เล็งใครอยู่เล็งดีๆ เป่าคาถาใส่ดีๆนะคะ ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้ คนเดียว ได้ไหมคะท่อนนี้ช่วยกัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลทำให้ใครมาฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความว่าเธอมาผูกไว้ ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว ขอให้รักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน ฉันคงได้แต่ภาวนา หวังแค่เพียงคาถาที่มีจะคอยมัดใจของเธอไว้ ขอให้ความรักสดใส กลัวเธอจะหมดรักกัน กลัวใครคนนั้นจะคอยมาทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไป ฉันก็คงต้องปวดใจ คนเดียว ท่อนนี้พร้อมกันฉันจึงเป่าคาถา ให้ทองที่แปะหน้าฉัน ฉันขอวอนว่าเธอมาผูกไว้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน ขอให้รัก เป็นบ้านสายตาที่เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะเดินมาไปไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน ใครคือเจ้าของเสียงอ่ะ